การกลับมาของนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.อีกครั้งมีความหมายสำคัญมากในโลกการเมืองไทย ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ และเป็นหัวข้อพูดคุยใหม่ในวงการการเมืองการเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคใหม่ ทำให้พรรคปชป.มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ และมีผลกระทบต่อการเมืองของประเทศไทยอย่างมาก นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะผู้ที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 27 และหัวหน้าพรรคปชป.คนที่ 7 กลับมาอย่างไม่คาดคิด และได้รับความสนใจจากทั้งภายในและภายนอกพรรคการเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคใหม่ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับพรรคปชป.ซึ่งเป็นพรรคที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน การเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคมีความหมายสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของประเทศไทย ซึ่งเป็นครั้งที่ 10 ที่มีหัวหน้าพรรคใหม่ขึ้นมาในพรรคปชป.การเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคมีผลกระทบต่อการเมือง และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศไทยอย่างมาก ซึ่งเป็นหัวข้อพูดคุยใหม่ในวงการการเมือง แต่ที่น่าสนใจคือการกลับมาของนายอภิสิทธิ์เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายสำคัญสำหรับพรรคปชป.ซึ่งเป็นพรรคที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย แต่ในช่วงหลังนี้พรรคปชป.ได้รับความนิยมต่ำลงมากจนถูกเรียกว่าเป็นพรรคต่ำร้อย ซึ่งเป็นคำที่ใช้เพื่ออ้างถึงพรรคที่ได้รับความนิยมน้อยมากๆ การเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคมีผลกระทบต่อการเมืองของประเทศไทยอย่างมาก ซึ่งเป็นครั้งที่ 10 ที่มีหัวหน้าพรรคใหม่ขึ้นมาในพรรคปชป.การเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคมีผลกระทบต่อการเมือง และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศไทยอย่างมาก ซึ่งเป็นหัวข้อพูดคุยใหม่ในวงการการเมือง นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะกลับมาอย่างไม่คาดคิด และได้รับความสนใจจากทั้งภายในและภายนอกพรรคการเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคใหม่ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับพรรคปชป.ซึ่งเป็นพรรคที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน การเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคมีผลกระทบต่อการเมืองของประเทศไทยอย่างมาก ซึ่งเป็นครั้งที่ 10 ที่มีหัวหน้าพรรคใหม่ขึ้นมาในพรรคปชป.การเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคมีผลกระทบต่อการเมือง และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศไทยอย่างมาก ซึ่งเป็นหัวข้อพูดคุยใหม่ในวงการการเมือง นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะกลับมาอย่างไม่คาดคิด และได้รับความสนใจจากทั้งภายในและภายนอกพรรคการเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคใหม่ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับพรรคปชป.ซึ่งเป็นพรรคที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน การเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคมีผลกระทบต่อการเมืองของประเทศไทยอย่างมาก ซึ่งเป็นครั้งที่ 10 ที่มีหัวหน้าพรรคใหม่ขึ้นมาในพรรคปชป.การเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคมีผลกระทบต่อการเมือง และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศไทยอย่างมาก ซึ่งเป็นหัวข้อพูดคุยใหม่ในวงการการเมือง นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะกลับมาอย่างไม่คาดคิด และได้รับความสนใจจากทั้งภายในและภายนอกพรรคการเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคใหม่ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับพรรคปชป.ซึ่งเป็นพรรคที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน การเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคมีผลกระทบต่อการเมืองของประเทศไทยอย่างมาก ซึ่งเป็นครั้งที่ 10 ที่มีหัวหน้าพรรคใหม่ขึ้นมาในพรรคปชป.การเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคมีผลกระทบต่อการเมือง และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศไทยอย่างมาก ซึ่งเป็นหัวข้อพูดคุยใหม่ในวงการการเมือง นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะกลับมาอย่างไม่คาดคิด และได้รับความสนใจจากทั้งภายในและภายนอกพรรคการเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคใหม่ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับพรรคปชป.ซึ่งเป็นพรรคที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน การเลือกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคมีผลกระทบต่อการเมืองของประเทศไทยอย่างมาก ซึ่งเป็นครั้งที่